ครบปี ครบวัน ที่ท่านบัญชา ครั้นครบ สัญญา ของพระอินทร์มันให้ปวดเหน็บ เจ็บไป สิ้น แนบจะดิน หมดแรงลองทั้งข้าวทั้งปลา ก็ไม่ยอมกินนะให้เจ็บ ให้สิ้น
โอ้ เอาแล้วตอนนี้ไม่สบายแล้ว
สกลกาย
อืม สำลักน้ำหมากได้สมหน้านะอยากกินกันมากสมน้ำหน้า
แม่เมืองแม่เมือง
ว่ายังไงพี่ว่าไง
ไปเอามาถอนสักโบกสิ
น่ะ
ยุงยุงกัดตูดแล้ว
<laughs> โอ้ย แม่ก็เก่าเกินพวักก็พวักพอดีแน่
เอ้ยเจ็บให้สิ้น สกลกายลองเรียกหาเมีย ว่าเมียเจ้า
จ๋าพี่ว่าไงจ๊ะ
วันนี้เสียงหวานจังเลยนะ
อ๋อ เอาก็ให้เป็นเมียเนาะ
ทำไมมันเจ็บจังเลยเนี่ยไอ้ตรงหน้าอกเนี่ย
อ่า โอ้ก็ข้าวไม่ค่อยได้กินนอนแค่ขนาดเอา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  <laughs> โอ้ย ไปหาหมอดีไหม
ฮะ
ไปหาหมอดีไหม
ไปทำไมเปลืองเงิน
อ้าว
ไม่ไปหรอก
โอ้
ไปเอาตะไคร้มาต้มไป ขับลม
อ๋อ สงสัยลมมันจุก
เออเงยเรียกหามี ว่าเมียจ้า เจ้าแก้วตา จงมาหาพี่ มานั่งไกลไกล มาหาพี่หน่อย อย่าเกลียดอย่ากลัวพี่ไม่ สบาย จงรีบมา
ว่าไงจ๊ะว่าไงพี่ว่าไงเอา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  โอ้ เป็นไงพี่เป็นไงไหวไหมจ๊ะ
ไม่ไหวหรอก
อ๋อ
มันไม่พอหรือเปล่า
สงสัย ยังจะยังจะกินได้อีกเหรอ
เออเอามาอีกสักขวดเถอะ
<laughs> สภาพพี่ไม่น่ารอดเลยดูแล้วเนี่ยล่อเล่แล้วเนี่ย
ฮะ เอ้ยอยู่ยงคงกระพันรุ่นนี้มันมีตายง่ายๆครับ อืม
โอ้
ตายแต่พวกถือศีลอยู่วัดนั่นนะ
<laughs> โอ้เขาไม่ตายเห็นพี่อาการหนักไอหอบเหนื่อยเลยนี่นะ
เงยเง เชิญแก้วตามานั่งไกลไกล มาหาพี่หน่อยพี่ไม่คอยสบายให้มาไวไว อย่าลีลอง
พี่ว่าไงจ๊ะพี่เป็นยังไงล่ะพี่มีชัย
ไม่รอดหรอก
จะเป็นยังไงล่ะโอ้โหหายใจหอบแล้วเป็นยังไงล่ะ
ไม่รอด ไปตามหมอให้หน่อยสิ
โอ้โห ให้ไปตามหมอ
แต่ถ้าไปหาหมอไม่เอากลัวหมดเงิน
อ้าว โอ
ไปไปตามหมอ้ให้หน่อย
อ้าว อืมฝ่ายว่า
เดี๋ยว
อ้าวปกติเรารีบไปเนาะเห็นพี่ไม่รอดเดี๋ยวไม่มีคนใช้ใครจะช่วยล้างจานใครจะช่วยซักผ้าใครจะช่วยหุงข้าวโอ้ย
เออนี่จะไปหาหมอแล้วใช่ไหม
<laughs> รีบ
ไปหาหมอตั้งนะ
ฮะ
ไปหาหมอตั้งนะ
หมอตั้ง
ไม่งั้นไปหาหมอพจน์
โอ้โห
หมอพจน์ในยาเขาดีนะ
อ๋อเหรอ
แทงทีเดียวหายเลย